พร้อมนอนเพคะ
หัวใจรุ่มร้อน นอนก็ไม่หลับ ได้แต่กระสับ กระส่าย ห่วงแต่ไม่ยอดดวงใจ ห่วงเธอไม่หาย ถูกข่มเหง
แม้ทำหน้าเครียดเหมือนคนเป็นไข้ พี่เป็นอะไร ที่รัก น้องอยากมีลูกไว้เป็นหลัก ขอให้ผัวรักรีบเร่ง เดี๋ยวฟ้าจะสางให้ทำดังประสงค์
หันมาเห็นสวดทรงแล้วมันเซ็ง
เร็ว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 
อะไร เดี๋ยวนะ
เร็ว
จะนอนก็นอนน้องหญิงพี่กำลังเครียด
เครียดอะเครียดอะดีเลยเวลาเครียดอะเขาให้ทำอะไร
อะไร
ดึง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 
โน่นไปโน่นเลยวัดอะไรใกล้ๆใน 4-5 โลเนี่ยเขามีนอนศิลป์โน่นไปจะมาดึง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 ที่นี่
ว่า ไม่ทันแล้วมันไกลไปครูสลอด เร็วเจ้า
อะไรเล่า
ว่า เฮ้
ตายแน่กูตายแน่
เฮ้เร็ว
โอ้ย นี่ใช่ใบกระท่อมหรือเปล่าวะเนี่ยอาการเนี้ย
เร็วพี่
ทำไม
พี่เหอะ
พูดจาดีๆเดี๋ยวใครผ่านไปผ่านมาเห็นอายเขา เสด็จพี่บรรทมเธอไม่ใช่ปี้เหอะปี้เหอะ พูดอะไร
นอนกันทำอะไรกันนะติ๊กติ๊กติ๊ก
นอนก็นอนจะทำอะไรเล่า
ผัวเมียกันนะเข้าห้องหอคืนแรกเขาก็จะมีกิจกรรมทำกันสิ
ยังหรอก
ทำไมอ่ะ
เขาแต่งงานกันมีเลิกมียามจะเข้าหอจะหลังน้ำอย่าให้เกินเลิกเกินยามนี่แต่งงานกันแล้วก็ต้องเอามงคลเข้าว่าเราจะต้องสวดมนต์ภาวนา3 วัน 3 คืนแล้วสมาทานศีล
ว้ายไม่อะ โอ้โห ไม่อะไรทั้งสิ้นแล้วเกี่ยวกับไม่เอามาเร็วเร็วสิบับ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 
ทะลึ่งใหญ่แล้วนะอะไร จะทำอะไรเนี่ย
มันเป็นธรรมชาติผู้หญิงกับผู้ชายผัวเมียอยู่ด้วยกันพระเจ้าท่านไม่ว่าขอเว้นวรรคสักวันหนึ่งเร็วเร็ว
ไม่ได้
ดึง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 
โอ้โหนี่เธอนี่
อะไรอะ
ทำยังกับ17 18แล้วนะ
ทำไมล่ะ
นี่จะ50แล้วนะ
50ประตัวนั่นเลยแหละ
นี่
อะไรอะ
พี่จะนอนเธอจะมาอะไรเนี่ย จะมาดึงดังดึงดังอะไรล่ะทำอะไร
ก็พี่ไม่ดึงดังมั่งไงล่ะ พี่ไม่เคยดึงดังก็ดึงดัง
ไม่แล้วไม่ดุกดิกเลย
ไม่ดุกไม่ดิกเลยอ่ะ เดี๋ยวน้องทำเองเร็ว
ทะลึ่งพูดจาหยาบคาย
อ่ะนอนนอนนอนเลย
นอนเถอะไปพี่จะนอน
คนอะไรวะไม่ดุกไม่ดิก แล้วก็เหนื่อยจริงๆกับผู้ชายคนนี้แม่เอ้ยโอ้ย นึกว่านอนคว่ำแล้วทำไม่ได้เหรอ จิ๊บจิ๊บ
โอ้ยตายแล้วกันนิกา
เดี๋ยวอะไรอะ ทำไมอะอะไร
ถ้ามีคนมาเห็นอายใช่ไหมเนี่ย
ผัวเมียจะต้องอายใครเขาจะมาแอบดูเราผัวเมียกันน่ะ
นอนทับมาได้
ผัวเมียนอนกันจะมาแปะเปิกอะไร พ่อคุณเนาะห่วงไว้ทำไม จะ60 ปีแล้วมั้งเนี่ยห่วงไว้เนี่ย พวกแกดูมาตั้งแต่เมื่อไหร่แล้ว20-30 ปีแล้วมั้ง
อุ้ยอะไรเนี่ยกันนิกาทำไมเนี่ยอุ้ย
กูละเครียด ห่วงไว้ให้ใครวะเนี่ยก็ให้มาฮะ
อุ้ย
ว้าย
อุ้ยอุ้ยผ้าเปิด
เดี๋ยวจะจัดระเบียบให้ จะอยู่เฉยอยู่เฉยจัดระเบียบให้ แป๊บนึงแป๊บนึงนะ กางเกงเนี่ยนอนให้มันดีเป็นพระเอกแหมเร็ว จุก ยังไม่ดุกไม่ดิก แป๊บนึงแป๊บนึง จุก กริ๊กกริ๊กกริ๊ว จุก ไม่มีหมายเลขที่ท่านเรียก เงียบสนิท Happy birthday to you Happy birthday ไม่คึกคักในวันเกิด ฉันเฝ้าแย้ม จนเหงื่อย้อย ฉันเฝ้าคอยเฝ้าคอยชมชื่น เธอกลับมาคิดแข็งคอ เอาหนอไปให้คน
อุ้ย กันนิกาบ้าหรือไงเนี่ยทิ้งส่งเดชมาได้
อะไร ทำไมอ่ะ เป็นหมันไปเลยไม่ต้องใช้หรอกไม่มีประโยชน์
นี่ เมื่อไหร่จะนอนได้เนี่ย ครับ ไปละรางวัลนะ
หนู แม่คิดอย่างหนูใช่ไหมไม่ดุกไม่ดิกกับหนูเลยชอบใช่ไหมโตแล้ว แม่ชอบบอกโตแหล
ไปเลยนะ ไปซื้อ
อะไรอ่ะ
แบรนด์มาให้พี่กินเลย
ขอบคุณนะคะกราบขอบพระคุณมากนะคะคุณแม่ค่ะ จะนอนแล้วไง
จะนอนแล้วสิ
ไม่ทำอะไรจริงเหรอ นี่พี่
เอาถกเข้าไปถกเข้าไป
ฉันอะ เอ้าก็ถกจริงมันก็มันร้อนถกนี่
อุ้ยผีเล่าผีเรือนจะละอา
โอ้โห ตายจะมีเมียห่วงพระห่วงเจ้าห่วงผีบ้านผีเรือน ถึงว่า50-60 ปีนี้ไม่เคยมีเมียเลยโอ้โห นี่พี่
ทำไม
นี่จะบอกให้ฉันเนี่ยนะถึงจะอายุป่านเนี้ยแต่เรื่องโซเชียลอะฉันก็ชอบเฟซไลน์อินสตาแกรม IG
จ้ะ อะไรนี่จะนอนกี่โมงนี่จะต้องเล่นโซเชียลอีกเหรอ
อ้ายไม่สิจะกินจะนอนจะเที่ยวอะไรฉันต้องอัพเฟซอัพ IG ให้คนให้โลกรู้ต้องถ่ายรูป
ต้องลงเฟซ
ก็ถ่ายรูปหน่อยมาเถอะ1 2 3ถ่ายหน่อย โอ้เดี๋ยว
นอนไปนอนหมดแล้ว นอนโอ้นี่ยังไงเนี่ยยังไม่ทันจะเข้าหอเลยนัดใครมา <laughs> หมด
ใครคะพี่หนู ข้าวโพดอาหารคล่องของ
ไปเลยพี่เอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลย เอาไปเลย
ขอบคุณคุณพี่ณเดชน์มากนะคะ
แหม
ไปรอที่บ้านเดี๋ยวหนูตามไป
ขอบคุณนะครับ
เมียพี่คงไม่ว่า เพราะหนูไม่ได้เอาเมียหนูเอาผัว
ดีใช่นะพูดจาเดี๋ยวถ้าพี่ผู้หญิงเข้ามา เขาจะไปทะเลาะกัน
ฮะ
ขอกราบขอบพระคุณนะครับพี่
อะไร
โอ้อย่าดองเหรอครับ ครับขอบพระคุณนะนี่รุ่นนี้จะโถเอ้ยมันต้องนมเปรี้ยว
ชิ นมเปรี้ยว น้องอ่ะก็ต้องแบบว่าถ่ายรูปหน่อยแบบว่าแหมก็ต้อง
อะไร โหจะถ่
นิดนึงอ่ะอะไรอ่ะ1 2 3
ายรูปแล้วก็นอนอีกภาพเดียวนะ พอนะ นอนนอนนอน
2 3
พอได้หรือยัง
แหมแล้วบอกไม่ชอบถ่าย
พอได้หรือยังแล้ว
แหมโอ้ยังไม่พอหรอกจะพอได้ยังไงล่ะ
มันก็ดีเหมือนกันเนาะแล้วก็ลงเฟซเหรอ
นี่ ลงเฟซ
แล้วเมื่อไหร่จะนอนนี่หลับ
ยังไม่ได้
เที่ยงคืนนี่นอนหรือยัง
ไม่นอน
ยังไม่นอนตีหนึ่งล่ะ
นี่เลื่อนโทรศัพท์เครื่องหนึ่งเลื่อน
เอาเลื่อนไปเรื่อยๆ
จนหน้าจออักเสบอะถึงจะหลับ
เหรอแล้วจะนอนกี่โมงเนี่ย
ไม่รู้หลับยาก
หลับยาก
โอ้พี่ทำใจหน่อยนะ
เคยนอนกี่โมงตีสอง
อุ้ย5 ตี 5 6 โมงแล้ว
ตีห้า คงจะเล่นไอจีอ่อนใจ สุวรรณหงส์ สุวรรณหงส์ ทินวงศ์ ทินวงศ์เว้ย เร็ว ออกมานี่หน่อย